สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลังค่ะ คือเดือนมิถุนาจนถึงเดือนธันวาคมกัน เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ค่ะ และเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรื่องดวงรู้ก่อนได้เปรียบค่ะการดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่รับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ยังไงรู้ไว้ก่อนก็จะได้ป้องกันได้ทันนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าในแต่ละราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรในครึ่งปีหลังกันบ้างค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังของชาวพิจิกเป็นภาพกว้างๆว่าดวงดาวที่โคจรจะส่งผลอย่างไรกับชาวพิจิกในเรื่องของการงานการเงินความรักอย่างไรบ้างเราไปชมกันนะคะสำหรับช่วงเวลานี้ชาวพิจิกมีดาวพฤหัสและดาวพระราหูอยู่ในภพเรือนอริทั้งสองดวงเลยค่ะดาวพฤหัสเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้การเงินของชาวพิจิกมักจะต้องจ่ายไปในเรื่องของการลงทุนการสร้างความมั่นคงในชีวิตรวมถึงดาวพระราหูเองที่เป็นเจ้าเรือนพันธุก็ยังอยู่ในภพอริด้วยก็จะส่งผลให้คุณต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยรถที่ดินคุณอาจจะต้องมีการต่อเติมซ่อมแซมทำให้เกิดภาระค่าใช้จ่ายขึ้นนะคะรวมถึงอาจจะเกิดภาระค่าใช้จ่ายด้านบุตรหลานบริวารคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณด้วยว่าจะจ่ายไม่ว่าเป็นเรื่องของเรื่องการเลี้ยงดูการรักษาพยาบาลอันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ก็ยังคงมีมุมที่ดีในเรื่องของการได้เครดิตการกู้ยืมการขอวงเงินอันนี้ก็จะได้จะผ่านค่ะแล้วสามารถหมุนเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพระราหูย้ายออกไปแล้วค่ะ มาพูดถึงดาวพระราหูกันบ้าง ดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะและเล็งมาที่ภพลาภผลในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ส่งผลให้ดาวราหูส่งผลดีกับชาวพิจิกมากขึ้น ดาวพระราหูเป็นตัวแทนของพันธุแล้วแถมมาอยู่ในเรือนปุตตะ แล้วก็เล็งไปที่การเงิน จะส่งผลให้คุณมีโชคดีจากสิ่งที่ลงมือทำไปแล้วในช่วงก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะคะ และในช่วงหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้วอาจจะมีเปอร์เซนต์ว่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ผลกำไรรายได้จากสิ่งที่คุณลงมือทำไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะแล้วก็ในบางท่านคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือสถานการณ์การเงินในครอบครัวโดยรวมจะดีขึ้น นอกจากนี้ดาวราหูก็ยังโยกถึงดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนคู่ครองด้วย ก็จะส่งผลให้คู่ครอง คู่ค้าหุ้นส่วน ส่งผลดีในเรื่องของผลประโยชน์ที่มาจากธุรกิจที่มีหุ้นส่วนจะดียิ่งขึ้นค่ะ มาต่อที่ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่เดินค่อนข้างช้า รอบการเดินครั้งหนึ่งก็จะประมาณสองปีครึ่ง ดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนพันธุ และดาวเสาร์ก็จะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง connection เมื่อไปอยู่ในตำแหน่งนี้จะหมายถึงว่า คุณจะต้องมีภาระในเรื่องของการดูแล ภาระความรับผิดชอบเรื่องลูกน้องบุตรบริวาร หรือคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณค่ะ อาจจะมีเรื่องทำให้คุณต้องลำบากใจเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้ก็เป็นไปได้ สำหรับดาวมฤตยูเป็นดาวที่ใช้เวลาเดินนานที่สุด คือใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งจะอยู่ในเรื่องของคู่ครอง ส่งผลให้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ต้องห่างไกลกัน ไม่มีเวลาให้กัน หรืออาจจะเกี่ยวกับภาระการดูแล เช่นเขาอาจจะไม่สบายป่วยเกิดค่ารักษาพยาบาลก็เป็นไปได้ ส่วนคนที่โสดอาจจะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงบ่อย แต่สำหรับมุมที่ดีของดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนนี้ สำหรับคนที่มีรักต่างวัย รักต่างชาติ หรือจะเป็นในแง่ที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนัก หรือในแง่อุปถัมภ์ดูแล อันนี้จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นค่ะสำหรับมุมการงานก็ต้องรัดกุมรอบคอบในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการทำธุรกิจกับหุ้นส่วน คู่ธุรกิจต่างๆ อาจจะเกิดการเสียเปรียบได้นะคะ หรืออาจจะเกิดเป็นการทะเลาะกันในช่วง หกถึงเจ็ด ปีนี้ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจหรือธุรกรรมการเงินต่างๆ อยากจะให้ระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ ภาพรวมของชาวพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เรียกได้ว่าคุณค่อนข้างมีภาระแบกรับค่าใช้จ่ายไว้มาก อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต แล้วก็มาพร้อมกับตัวช่วยทางการงาน คุณก็จะสามารถหารายได้ได้มากขึ้น มาให้ใช้จ่ายสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆได้ค่ะ ซึ่งจะดีขึ้นหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้วและจะถือว่าดีเลยก็คือหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วค่ะ ชาวพิจิกในช่วงนี้หากใครรู้สึกว่าลำบากอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น ก็จะแนะนำในเรื่องของการให้ช่วยชีวิต ช่วยผู้ป่วยยากไร้ หรือว่าเป็นการบริจาคเลือด หยอดตู้ตามโรงพยาบาล แล้วก็กรวดน้ำ อันนี้จะทำให้อุปสรรคต่างๆ ทุเลาเบาบางลงได้ ทั้งนี้แนะนำให้ทำตามกำลังนะคะ อย่าให้ตัวเองลำบากโดยคลิปนี้ทำเป็นภาพรวม เน้นไปที่จุดเด่นของการเดินแต่ละดาว ว่ากระทบกับราศีของคุณอย่างไรบ้าง แล้วก็จะเป็นภาพกว้างๆในเรื่องของที่เด่นๆที่เกิดขึ้น แต่แต่ละเดือนดาวก็ยังมีดาวโคจรอีกหลายดวงนะคะ ทั้งเป็นโคจรเป็นคู่ศัตรูและคู่มิตรรวมถึงราชาโชค ก็สามารถติดตามในคลิปรายเดือนที่ลงลึกในแต่ละเดือนได้ค่ะทางทีมงาน THE PAYAKORN ก็ทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงกด Subscribe ติดตามเอาไว้ค่ะ รับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ